มิมเชื่อว่าหลายคนอาจจะคิดว่าอายุมันเป็นอุปสรรคหรือเปล่ากับการเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกสักหรืออะไรก็แล้วแต่มิมจะให้ดูว่าอันนี้คือภาพผลงานนักเรียน ที่อายุก็เยอะแล้วน่าจะประมาณเลข5ได้แล้วอะนักเรียนอะต่อให้อายุจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะเขาไม่เคยรู้สึกว่ามันคืออุปสรรคเลย มีความสู้มีความตั้งใจมากไม่ว่าจะด้วยปัญหาสุขภาพด้วยปัญหาอะไรหลายๆอย่างคือมิมจะบอกว่าไม่เกี่ยวเลยว่าจะอายุเท่าไหร่ตั้งแต่ที่มิมเปิดเพจมานะมีหลายคนมากที่แบบว่าอายุเยอะแล้วก็ถามมิมว่าเฮ้ยจะเรียนได้ไหมแบบอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆทำได้ไหมแล้วนักเรียนคนนี้นะชื่อคุณตุ้มนักเรียนก็จะพอเขาเห็นว่ามีคนคอมเมนต์แบบนี้นะนักเรียนก็จะน่ารักมากนักเรียนก็จะแบบว่าไปตอบคอมเมนต์แทนมิมเพราะว่าบางทีมิมไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะคือคอมเมนต์มันหลายช่องทางใช่ไหมแล้วมิมก็อาจจะไม่ได้อยู่ในออนไลน์ตลอดเวลาพอคุณตุ้มเขาเห็นใช่ปะเขาก็จะไปตอบคอมเมนต์ให้ว่ามาเรียนเลยตัดสินใจมาเรียนเลยอย่ารออย่าเสียเวลาเพราะว่าตัวเขาเองอ่ะเขาก็อายุเยอะแล้วแต่เขาก็ตัดสินใจมาเรียนซึ่งการเรียนพวกนี้มันคือการเรียนออนไลน์นะไม่ได้เรียนแบบเจอตัวเราไม่เคยเรียนเจอตัวกันเลยเพราะว่านักเรียนอยู่ฟินแลนด์นักเรียนก็ทำภาพประมาณนี้ได้อันนี้คือภาพผลงานล่าสุดที่ก่อนหน้านี้ทำภาพพวกนี้ไม่ได้เลยนะแล้วก็โหนักเรียนเป็นคนที่เขาจะเรียกว่าอะไรไม่มั่นใจในตัวเองด้วยนะเพราะว่าเราคนเรามันก็จะมี2แบบใช่ไหมคนที่มั่นใจในตัวเองอ่ะพอตอนที่เราทำอะไรแล้วเราก็จะรู้สึกแบบว่าชิลอ่ะพอตอนที่เรามั่นใจเราทำอะไรเราก็จะชิลเราก็จะสู้ใช่ปะแต่นักเรียนเป็นคนที่ไม่ได้มั่นใจในตัวเองทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไม่ได้แน่เลยมันทำไม่ได้มันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะต่อให้ไม่มีความมั่นใจอ่ะนักเรียนก็ทำภาพนี้ได้อ่ะถามว่ามันดีที่สุดหรือเปล่ามันก็อาจจะยังไม่ได้ดีที่สุดนักเรียนก็อาจจะคาดหวังมากกว่านี้ว่ากูจะต้องทำให้ได้มากกว่านี้แต่สิ่งที่มันคือหลักฐานเลยอ่ะก็คือว่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ไม่ว่าคุณจะไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยไม่เคยจับเครื่องมาก่อนเลยไม่ว่าคุณจะอายุเยอะไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์เลยคุณก็จะสามารถเรียนออนไลน์แล้วก็ทำภาพประมาณนี้ได้ประมาณนี้ได้ประมาณนี้ได้ประมาณนี้อันนี้จะบอกว่าโคตรยากเลย ภาพแบบประมาณเนี้ยโคตรยากเลยอะแล้วก็นักเรียนไม่ได้ฝึกนานนะเนี่ยก็ทำภาพเหมือนเนี่ยเริ่มทำภาพเหมือนสไตล์เนี้ยน่าจะแบบ2ครั้ง2-3 ครั้งอะจำไม่ได้แล้วเนี่ย ประมาณนั้นนะมิมก็จำไม่ค่อยได้เพราะว่า นักเรียนจะส่งการบ้านมารัวมากอะเพราะปกติมิมจะจำได้ว่าอันนี้ภาพที่1ของนักเรียนภาพที่2ของนักเรียนใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือพอตอนที่นักเรียนเข้ามาปุ๊บแล้วนักเรียนก็แบบทำเยอะมากอะทำแล้วก็ส่งส่งส่งมารัวจนมิมก็มีความลืมเหมือนกันว่าภาพไหนภาพที่1ภาพไหนภาพที่2ภาพไหนภาพที่3อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านักเรียนแบบตั้งใจมากอะภาพสไตล์เนี้ยอันนี้เพิ่งจะเริ่มทำภาพเหมือนเองนะแล้วก็ภาพสไตล์อะไรพวกนี้นะเป็นภาพที่นักเรียนแบบไม่ได้ไม่ถนัดไม่เข้าใจเลยแล้วนักเรียนก็แบบปวดหัวกับงานพวกนี้มากนักเรียนเครียดมากเลยนะแต่พอเข้ามาเรียนพวกคอร์สเรียนขั้นสูงใช่ไหมพอนักเรียนอยู่ในคอร์สเรียนขั้นสูงพอเรียนคอร์สมือใหม่เสร็จนักเรียนก็เข้าคอร์สเรียนขั้นสูงเลยพอตอนที่นักเรียนเข้าคอร์สเรียนขั้นสูงอ่ะมันก็จะทำให้ลดความปวดหัวกับการงมทางเองไปได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าพอตอนที่เราเข้ามาเรียนแล้วปุ๊บเราก็จะดูเลยว่ามิมทำยังไงนักเรียนก็ทำตามทำตามทำตามมันก็จะทำได้ออกมาประมาณนี้เลยเดี๋ยวพอตอนที่เราเรียนไปเรื่อยๆผลงานมันก็จะดีกว่านี้เราก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นกว่านี้ถามว่าภาพพวกนี้ตอนนี้มันมีจุดผิดพลาดไหมมันก็มีเยอะมากๆแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆเข้าใจไปเรื่อยๆฉะนั้นคำถามที่ว่า ไม่มีพื้นฐานเรียนออนไลน์ได้ไหมได้ อายุเยอะแล้วเรียนออนไลน์ได้ไหมได้ ไม่มีความรู้เรื่องออนไลน์เลยเรียนออนไลน์ได้ไหมได้อยู่ต่างประเทศเรียนออนไลน์ได้ไหมได้ อะไรอีกวาดรูปไม่เป็นเรียนออนไลน์ได้ไหมได้เรียนออนไลน์แล้วจะทำได้จริงไหมได้จริงแล้วก็ เรียนออนไลน์จะสามารถสักคนจริงได้ไหมได้จริงเพราะว่านักเรียนคนนี้ก็เริ่มเปิดร้านแล้วนะไม่ใช่แบบว่ามาทำงองแงงงองแงงอย่างเดียวนะเปิดร้านแล้วนะ แล้วก็อะไรอีกคำถามแบบโอ้โหสารพัดสารเพอ่ะคือคำตอบอ่ะตอบง่ายๆเลยนะส่วนหนึ่งอ่ะมันก็ไม่ได้อยู่แค่กับคอร์สด้วยส่วนหนึ่งอ่ะมันก็อยู่กับตัวเราเองด้วยถ้าถามว่า ได้ 100% เลยไหมมันไม่ได้ 100% หรอกมันไม่ใช่แบบว่าทุกคน100คนเข้ามาในคอร์สแล้วทุกคนจะทำได้100คนไม่ใช่นะบางคนก็แบบไม่เรียนอ่ะเข้ามาแล้วไม่เรียนเข้ามาแล้วไม่ฝึกอย่างเงี้ยเราลองคิดถึงว่าถ้าสมมติว่าเราไปเรียนที่มหาวิทยาลัยหนึ่งคนทั้งมหาวิทยาลัยที่เรียนที่นั่นน่ะไม่ใช่ทุกคนจะเรียนจบไม่ใช่ทุกคนที่จะตั้งใจเรียนไม่ใช่ทุกคนที่จะมีพื้นฐานในการศึกษาหาความรู้เหมือนกันบางคนทำการบ้านบางคนไม่ทำการบ้านบางคนก็แบบทำทำหยุดหยุดอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกันแต่สิ่งที่มิมการันตีได้เลยก็คือว่าถ้าคุณเรียนจริงๆถ้าคุณทำการบ้านส่งจริงๆถ้าคุณตั้งใจเรียนจริงๆคุณก็จะสามารถทำภาพนี้ได้ภาพนี้มีสอนอยู่ในคอร์สเรียนสักขั้นสูงใครที่เป็นนักเรียนอยู่แล้วเรียนคอร์สเรียนมือใหม่อยู่แล้วก็จะสามารถอัพคอร์สขึ้นจากคอร์สมือใหม่มาเป็นคอร์สเรียนขั้นสูงได้ก็จะสอนพวกแนวพวกนี้ งานภาพเหมือนงานขนสัตว์งานยากๆต่างๆใครสนใจเรียนออนไลน์ add มาที่ @iammim แล้วแจ้งแอดมินว่าสนใจเรียนสักนะก็ทักมาคุยกับแอดมินก่อนว่ามีพื้นฐานหรือเปล่าชอบงานสไตล์ไหนวาดรูปได้ไหมอะไรเงี้ยก็ทักมาคุยกับแอดมินก่อนได้ไม่ต้องกังวล